ถามที่จะถามว่าทางพรรคเนี่ยค่ะมีนโยบายหรือหลักประกันอะไรเกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองนะคะ อันแรกเลยเนี่ยก็คือว่ามีการทบทวนหรือยกเลิก แก้ไขกฎหมายที่มันลิรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนขั้นพื้นฐานหรือว่ามันไม่เป็นธรรมอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นพรบการกระทำความผิดของคอมพิวเตอร์อันนี้หนึ่งนะคะแล้วก็อันที่สองนี่ก็คือพรบชุมนุมพรบการชุมนุมนะคะแล้วก็อีกอันที่สามก็คือกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยค่ะเมื่อท่านได้ไปเป็นรัฐบาลอย่างเงี้ยค่ะจะจัดการกฎหมายที่มันไม่เป็นธรรม หรือลิรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนอันนี้อย่างไรค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอบโจทย์คืนนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับอยู่กับตัวแทนจากสามพรรคการเมืองแนะนำทีละพรรคทีละท่านเรียงตัวกันเลยครับท่านแรกจากพรรคประชาธิปัตย์อาจารย์ผุสดีตามไทยครับ ท่านที่สองจากพรรคเพื่อไทยคุณพิชัยนริพทะพันธ์ครับ และท่านสุดท้ายจากพรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินคุณประภาส ลิมปพันธ์สวัสดีทั้งสามท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาเปิดเวทีคุยกับภาคประชาชนที่เชียงใหม่แล้วก็มีคำถามแหลมคมหลายเรื่องผมก็บอกว่าเดี๋ยวมาคุยกันต่อในรายการตอบโจทย์คำถามสุดท้ายจากรายการก่อนหน้านี้บอกว่าพรรคการเมืองจะเอาอย่างไรกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองคุณพิชัยครับพรรคเพื่อไทยจะเอาอย่างไรกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองครับ
ครับอย่างนี้ครับในแง่ของพรรคเรื่องหมิ่นพระบรมราชานุภาพเนี่ยนะครับทางพรรคเราเนี่ยถูกกล่าวร้ายมาตลอดนะครับผมขอยืนยันนะครับพรรคเพื่อไทยทุกคนนะครับไม่มีใครคิดร้ายไม่ดีต่อราชบัลลังก์เด็ดขาดนะครับผมขอยืนยันนะครับ
ครับ
อย่างเงี้ยครับคือบางครั้งเนี่ยพอไปผลสำรวจออกมาพื้นที่ต่างๆเนี่ยเสียงเรามาเยอะนะฮะแต่ปัจจุบันตอนนี้โพลออกมาทุกอันเราก็มาเยอะ ไม่มีวิธีการจะแก้ไงก็มาโทษร้ายใส่ร้ายกัน
ครับ
ซึ่งเราคิดว่าเรื่องเนี้ยมันมันมันโทษกันอย่างนี้ไม่ได้นะครับใช่ไหมผมว่าเรื่องเนี้ยมันการใส่ร้ายแบบไม่รู้จะแก้ตัวยังไงใช่ไหมกลายเป็นว่าเออไม่แพ้อะไรนึกอะไรไม่ได้ก็มันโยนกันอย่างนี้ผมว่า ควรจะมีการแก้ไขครับควรจะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยเฉพาะตัดสินว่าเรื่องเนี้ยเออทำถูกหรือผิดใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าใครก็มาด่าคนนี้คนนี้ก็มาด่าคนนี้ผมว่าเหมือนที่ผมเองเอ๊ะผมเห็นผู้ใหญ่คนหนึ่งบอกว่าคนที่ใช้สถาบันเนี่ยมาทำร้ายคู่ต่อสู้เนี่ยแย่ยิ่งกว่าอันนี้คืออยากให้เห็นอันนี้ครับผม
ครับทีนี้ตอนนี้เริ่มมีข้อเสนอจากนักวิชาการทางด้านกฎหมายว่าอำนาจในการฟ้องเนี่ยไม่ควรเป็นของประชาชนทุกคนที่จะฟ้องร้องในคดีนี้ได้แต่ควรมีหน่วยงานเฉพาะที่จะทำการฟ้องร้องในคดีนี้คุณพิชัยเห็นยังไงในประเด็นนี้ครับ
ครับ ครับ ผมเห็นว่าถูกต้องนะครับไม่งั้นก็เป็นการกล่าวร้ายกันไปมาแล้วมันก็จะกลายเป็นคือคือยิ่งไปพูดเนี่ยมันก็ยิ่งจะ
ครับ
ไม่ดีนะครับผมว่าเรื่องพวกนี้ควรจะมีหน่วยงานเฉพาะรับไปผมว่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดผมเห็นด้วยครับ
กับอาจารย์ผุสดีครับ
ที่จริงก็น่าจะต้องเป็นการเปิดวงนะคะคุยกันข้อเสนอนี้อาจจะเป็นข้อเสนอของนักวิชาการอาจจะมีกลุ่มอื่นๆนะคะที่เขาอาจจะเห็นต่างแต่ว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยการที่แก้กฎหมายนั้นถ้าจำเป็นเพื่อที่จะทำให้กระบวนการต่างๆนะคะมันหนึ่งมีประสิทธิภาพแล้วก็ตัดข้อกังขาของการที่ต้องบอกว่าใช้กฎหมายหรือใช้ช่องของกฎหมายนั้นไปทำร้ายคนอื่นแต่นี่ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าคุณวิญโยว่าจริงๆแล้วเนี่ยปกติคนคงจะไม่ค่อยลุกขึ้นทำอะไรถ้ามันไม่มีร่องรอยกันอยู่บ้าง
ครับ
อันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะแต่เพียงแต่ว่ากระบวนการนั้นจะเป็นอย่างไรนั่นก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ครับ คุณประภาสครับหนึ่งร้อยสิบสองเอาไงดีครับ
ผมผมเห็นว่าไอ้มาตรานี้เนี่ยมันเป็นมาตราที่สำคัญนะครับคงจะต้องพิจารณากัน อย่างถ่องแท้จริงๆนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ใครพูดอะไรก็คงออกมานักวิชาการก็มีหลายๆฝ่ายนะครับ
ครับ
เราลองมาดูที่ว่านักวิชาการ ที่บอกมานี่แล้วเรา มาพิจารณาดูที่ว่า มันเป็นทางไหนที่ให้น้ำหนักมากกว่าอันนี้ครับที่ที่เป็นความเห็นของเราครับ
จริงๆรวมถึงองค์กรอื่นๆด้วยที่ท่านพูดถึงนะคะว่าอาจจะเป็นเช่นสำนักพระราชวังไหมหรืออะไรไหมก็ต้องถามดูเหมือนกันว่าจริงๆเขาจะสะดวกกายสบายใจไหมนะคะที่ทำหน้าที่นี้หรือว่าจะมีองค์กรอื่นๆไหมนะคะที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ
ครับ ครับ อาจารย์อธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอย่างไรที่มีการใช้ข้อกล่าวหาในเรื่องหมิ่นพระบรมเดชานุภาพโจมตีกันไปมาทุกฝ่ายไม่มีฝ่ายใดรอดฮะจากข้อกล่าวหานี้อาจารย์อธิบายปรากฏการณ์นี้ยังไงฮะ
ถูกถูกค่ะ เรื่องคิดว่าอย่างนี้คือความที่ ต้องเรียกว่ามัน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 เป็นกลไกนะคะที่คนเอาไปใช้
ครับ
นะคะแล้วก็ไปทำให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจซึ่งกันและกันเพราะในบางกรณีก็อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงคือหมายความว่าไม่รู้เลยว่าที่อ่านจากสื่อหรือว่าอ่านจากข้อความที่เห็นอย่างนี้แล้วเราไม่ได้ยินเขาพูดจริงเนี่ยนะคะมันจริงไหมหรืออย่างไรนะคะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ว่าหลายคนเขาก็อาจจะหนึ่งเขาได้ยินจริงนะคะแต่เขาจะทำยังไงเขาก็เป็นประชาชนที่เขาอึดอัดอยู่เหมือนกันนะคะเขาก็ต้องนึกว่าเอ๊ะเขามีช่องทางอย่างใดไหมที่เขาจะต้องปกป้องสมมุติอย่างนี้นะคะเราก็ต้องคิดถึงความคิดของเขาอย่างนั้นด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามดิฉันก็มีความรู้สึกว่าเสียใจนะคะที่จะต้องทำให้
ครับ
คือคนต้องกล่าวหากันไปมาซึ่งกันและกันเนี่ยนะคะโดยที่ไม่ได้ พยายามตั้งสติกันให้อยู่กับมั่นนะคะ
ครับคุณพิชัยมองปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นยังไงฮะ
ครับผมมองอย่างนี้นะครับถ้าถ้าให้ผมมองนะครับผมมองว่า อดีตเนี่ยไม่กี่ปีก่อนเนี่ยมันมีพรรคหนึ่งที่ใหญ่มากแข็งแรงมากประชาชนนิยมมากแล้วก็มีความเข้มแข็งมีผู้นำที่เข้มแข็ง เอาลงยาก ก็เลยใช้วิธีนี้ในการทำลายผมมองเป็นการทำลายนะครับว่าเพื่อให้คะแนนเสียงลดลงเพื่อให้สร้างให้เกิดปัญหาใช่ไหมครับไม่ต้องอะไรครับล่าสุดเนี่ยสชยังออกมาบอกเลยว่าผังล้มเจ้าเนี่ยมั่ว
ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้ชัดเจนใช่ไหมว่าเอ๊ะนี่ขนาดหน่วยงานรัฐนะตั้งขึ้นมาแล้วบอกว่าผังล้มเจ้าที่ทำขึ้นมาเนี่ยไม่ถูกต้องเนี่ย
อืม
ผมว่า คนที่ทำเนี่ยมันต้องรับผิดชอบนะ
ครับ
ใช่ไหมฮะว่าให้อยู่ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อทำลายเขาเลย
ครับ
ถูกต้องไหมใช่ไหมครับผมมองงั้นนะ
อาจารย์มองเรื่องนี้เชื่อมโยงการเมืองไงฮะเพราะคุณพิชัยพยายามจะอธิบายว่าตรงไปตรงมาเนี่ยเรื่องนี้ถูกหยิบขึ้นมาเพื่อโจมตีพรรคไทยรักไทยนี่คือคำอธิบายใช่ไหมฮะครับ
ครับใช่ครับครับผม
ดิฉันก็คิดว่าอันส่วนที่หนึ่งนะคะคือเราไม่ทราบคือเราไม่เคยไปรังแกใครเอาอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าในส่วนของภาคประชาชนหรือภาคอะไรก็แล้วแต่ต้องยอมรับนะคะว่าคุณประโยชน์ในสังคมไทยเรานั้นมันไม่ได้มีแต่เฉพาะพรรคการเมืองเท่านั้นมันยังมีองค์กรอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะมันก็อาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้แต่ว่าเราก็รู้แต่เพียงว่าหนึ่งในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองหนึ่งเนี่ยนะคะเราก็ไม่เคยไปรังแกใครแล้วก็ไม่เคยที่ต้องใช้วิธีนั้นกลับตรงกันข้ามคุณพิชัยความจริงน่าจะเอ่ยชื่อพรรคซะเลยที่เราถูกที่เราถูกกล่าวหานะคะเราก็เจ็บปวดขมขื่นไม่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 แพ้กันละค่ะ
ครับ ครับ อาจารย์ถูกกล่าวหาเรื่องอะไรครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ตัวเรานั่นสมัยสมัยก่อนนะคะที่ที่
พรรคอะฮะ ครับ
มีคนเราเราไปตะโกนอยู่ในโรงหนังอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยนะคะก็คือจะต้องเรียกว่าในเมื่อมันไม่มีวิธีการที่ต้องไปพิสูจน์ความผิดหรือถูกเนี่ยแล้วก็ทิ้งไว้ให้เป็นร่องรอยของการกล่าวหาจนกระทั่งถึงวันนี้ก็ยังมีการพูดถึงกันอยู่ไอ้อย่างเงี้ยมันจะไม่เป็นธรรมสำหรับพรรคการเมืองแต่ถ้ามีร่องรอยอยู่บ้างก็ต้องสู้กันไปในเรื่องของการกล่าวหาและสู้คดีกันต่อไป
อืม ครับ ครับคุณประภาสเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทางการเมืองอยู่ในวงการมานานฮะเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอธิบายยังไงมองยังไงฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะเพราะเพราะว่าในในหมู่นักการเมืองด้วยกันเนี่ย
ครับ
ถ้า เข้าอกเข้าใจซึ่งกันมันเหมือนสมัยก่อนเนี่ยไม่มีครับไอ้อย่างนี้ไม่มีเลยกล่าวหากันอย่างนี้ไม่มี
อืม
ไม่มีเลยผมคิดว่าผมอยู่มาสี่สิบปีได้มั้ง
ครับ
ก็ไม่เห็นมีไอ้การกล่าวหากันแบบนี้เพราะนั้นไอ้เรื่องนี้เนี่ยต้องดูให้ดีนะครับ
ครับอะไรที่ทำให้การเมืองไทยเปลี่ยนไปนักการเมืองไทยเปลี่ยนไปเมื่อก่อนก็กอดคอกินข้าวกันได้หมดเดี๋ยวนี้บางเรื่องแทบไม่มองหน้ากันเลยฮะ
ผม ใช่ใช่ คือเป็นว่าระบบของแต่ละพรรคการเมืองเนี่ย
ครับ
ไปสร้างไอ้ ระบบขึ้นมานะฮะระบบขึ้นมาทำให้ บางพรรค มีปัญหา
ครับ
ครับ
ระบบที่ว่านี่คือระบบอะไรฮะ
คือ คือจริงๆแล้วในในในภาพรวมเนี่ยเราจะเห็นว่าสสที่อยู่ใน ในสภาทั้งหมดเนี่ย บางทีอาจกันเต็มที่
อืม
เรื่อง สำคัญคือแนวความคิด
ครับ
นะครับไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่อง สัพเพเหระอย่างที่ว่านะครับแต่หลังจากนั้นเขาก็สามารถจะคุยกันได้
ฮะ
มันเป็นเรื่องของความคิดเห็น
มันไปเปลี่ยนตอนไหนฮะอาจารย์
ดิฉันเสริมอย่างนี้ได้ไหมคะคือเท่าที่ฟังติดตามดูนะคิดฉันคิดว่าต้องยอมรับนะคะว่า
ครับ
นักการเมืองเมื่อเวลาที่มีอำนาจแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับว่ามันต้องถูกตรวจสอบนะคะแล้วก็การใช้อำนาจนั้นต้องใช้อำนาจด้วยความชอบธรรมคือหนึ่งมีกฎหมายรองรับนะคะอย่าไปใช้อำนาจที่มันไม่มีกฎหมายรองรับเลย
อืม อืม
ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยในนักการเมืองจนกระทั่งคุณทักษิณเนี่ยที่พอหนึ่ง ท่านมีเสียงเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในสภากลไกในสภาเนี่ยตรวจสอบท่านไม่ได้ไม่ได้เลย
ครับ
ท่านต้องยอมรับนะคะว่าในการเมืองแบบรัฐสภาอย่างนี้เนี่ยกลไกที่สำคัญเนี่ยคือการตรวจสอบนั่นก็คือการยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ถึงไม่ได้นั่นก็ไม่เป็นไรไปตามกฎกติกาเนี่ยนะคะแต่ว่ามันก็เลยผลักให้มีการตรวจสอบนอกสภา
อืม
ซึ่งเวลาการตรวจสอบนอกสภาที่ท่านเห็นนะคะอันนี้เนี่ยมันควบคุมไม่ได้เลย
ครับ
คุณพิญโยคะยกตัวอย่างเช่นคนไปตรวจสอบนอกสภาเนี่ยจะใช้คำหยาบคายจะว่าอย่างนู้นว่าอย่างนี้ใครไปกำกับคะ
อืม
จริงหรือไม่จริงเราก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าอยู่ในสภาปุ๊บเนี่ยประธานสภาต้องจัดการได้ทันทีแล้วเราไม่สามารถเลยที่จะใช้คำหยาบคายด่าพ่อล่อแม่ใครได้นะคะ
ครับ อืม
อย่างนั้นเป็นต้นเพราะฉะนั้นฉันคิดว่าพอคนเขาอึดอัด กลไกในสภาใช้ไม่ได้
ครับ
นะคะแล้วก็พอสุดท้ายเนี่ยก่อนที่ คุณทักษิณจะ ยุบสภา มีทั้งวุฒิและมีทั้งสภาผู้แทนราษฎรซึ่งก็นัดวันกันแล้วว่าท่านจะเปิดให้อภิปรายโดยไม่ต้องลงมติ
อืม ครับ
ดิฉันเสียดายว่าความจริงแล้วเนี่ยท่านน่าจะปล่อยให้เป็นไปตามตามกระบวนการอย่างนั้นซึ่งดิฉันคิดว่านักการเมืองทั้งหลายเนี่ยเมื่อมีข้อสงสัยเขาก็มีสิทธิในการที่จะถามท่านก็มีสิทธิที่จะตอบและมันอยู่ในเวทีอย่างนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่ามันควบคุมได้และไม่เลยเถิดไป
ทีนี้ถ้าฟังอย่างที่อาจารย์ว่าในมุมของอาจารย์จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่คุณทักษิณชินวัตร
ค่ะ คือคิดว่าการใช้อำนาจนั้นเนี่ยท่านไม่ให้ตรวจสอบ
ครับคุณพิชัย
อืม
อย่างนี้ครับผมเองเห็นต่างนิดหนึ่งนะครับคือการที่ได้สามร้อยเจ็ดสิบเสียงตอนนั้นเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงเนี่ยเสียงประชาชนนะครับ
เชิญฮะ ครับ
เราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยนะครับถ้าประชาชนเลือกเข้ามาสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเราก็ได้เสียงเยอะใช่ไหมครับอย่างคราวนี้ถ้าเขาเลือกพรรคเพื่อไทยมาสี่ร้อยเนี่ยทำยังไงฮะมันเป็นมันเป็นเสียงของประชาชนที่เลือกนะครับเขาเป็นคนตัดสินเรามานะครับไม่ใช่เราไปขโมยเอาจากเสียงเข้ามาอย่างนี้ครับคือต้องเรียนตรงๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาก็อาจจะเริ่มมาจากพันธมิตรด้วยนะครับเพราะพันธมิตรเนี่ยเป็นคนขุดเรื่องนี้ขึ้นมาแต่คุณสุเทพยอมรับเองนะครับว่าคุณสุเทพกับพันธมิตรเนี่ยจับมือกัน
อืม อืม
ตอนนี้ไม่ได้ช่วยพันธมิตรพันธมิตรเหลือน้อย
ฮะ
นะอันนี้คือปัญหานะครับอันนี้ขออนุญาตนะฮะคือ
ครับ
refer ถึงคำพูดของท่านเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือคือปัญหาที่ว่า พอขุดเรื่องนี้ออกมาใช้เนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นตลอดซึ่งผมก็คิดว่าควรจะเปลี่ยนครับไม่งั้นเนี่ยคืออะไรสู้ไม่ได้ก็มาขุดเรื่องนี้ใช่ไหมฮะเหมือนกับหมาป่าลูกแกะฮะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นะ
เฮ้ยคุณทำน้ำขุ่น
อ่ะอ่ะอาจจะเอาให้จบก่อนคุณพิชัยเอาให้จบให้อาจารย์ตอบ
อ่ะคือคือเอาเหมือนกับหมาป่าลูกแกะเฮ้ยเฮ้ยอะไรก็โทษ
ครับ
มีพระบรมราชานุภาพเหมือนพระราชาไม่จงรักภักดีไม่
อืม
มันไม่ได้ครับผมว่ามันไม่ใช่ฮะ
คือคุณพิชัยกำลังอธิบายว่าประชาธิปัตย์จับมือพันธมิตรเพื่อล้มคุณทักษิณ
ใช่
อาจารย์เชิญฮะ
ดิฉันคิดว่าไม่จริงหนึ่งดิฉันไม่ทราบนะคะว่าท่านสุเทพไปพูดที่ไหนไม่ไม่เป็นไรแต่ว่า
คุณท่านสุเทพพูดเองฮะท่านพูดเองยอมรับเลย
ดิฉันไม่ทราบดิฉันไม่ทราบเพราะดิฉันไม่ได้ยินแต่ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าคนที่มาสนับสนุนหรือว่ามาฟังกลุ่มพันธมิตรนั้นมันเป็นประชาชนที่จริงไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะเขาก็
ยอมรับเอง
ครับ
ขอความช่วยเหลือจากสสที่อยู่ในพื้นที่
อืม
เช่นขอค่ารถค่าอะไรอย่างนี้เราจะเรียกว่าเป็นการจับมือเพื่อจะล้มคุณทักษิณเหรอคะดิฉันคิดว่าไม่ใช่เลยไม่ใช่เด็ดขาดเพราะว่าเรานั้นเป็นคนที่ถือในกติกามาก
ครับ
ดิฉันเพียงแต่บอกว่ากลไกที่มีให้ไว้ในรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่ามันเป็นข้อที่เสีย นะคะดิฉันเองคิดว่าหนึ่งแม้จะมีฝ่ายค้านเพียงคนเดียวอยู่ในสภานะคะก็ต้องให้สิทธิเขาในการใช้กลไกของสภานั้นตรวจสอบการใช้อำนาจ
อืม ครับ
คือไม่ว่าประชาชนจะเลือกมาเท่าไหร่ก็ตามประชาธิปัตย์ไม่เคยที่จะงอแง
อืม
ไม่เคยที่จะต้องมาชุมนุมนะคะที่จะไล่หรืออะไรเลยแต่ปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้แหละค่ะว่าไม่มีใครจะตรวจสอบอำนาจได้ดิฉันคิดว่ากลไกตรงนี้ต้องเปลี่ยนแปลง
อ่ะถามประเด็นนี้ก่อนนะเรื่องกลไกการตรวจสอบอำนาจสมัยคุณทักษิณเรืองอำนาจเนี่ย
อ่า อ่า
ครับ
เรืองอำนาจจริงๆครับ
ครับคืออย่างนี้ครับก็เพราะประชาชนนิยมนะครับออกนโยบายอะไรมาคนก็ชอบใช่ไหมครับเลือกกันมาถล่มทลายและรัฐธรรมนูญก็บอกว่าถ้ามีเสียงไม่ถึงอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ได้คือเราจะให้เขาอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่าเสียงไม่ถึงอ่ะ
ครับ อืม อืม
ใช่ไหมฮะจะไม่ไม่วางใจนายกเนี่ยต้องมีเสียงถึงกี่เสียงถูกไหมครับตอนนั้นเนี่ยเราได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงเนี่ยมันมันชนะถล่มทลายมันก็ไม่เป็นกฎหมายนะครับเราไม่ได้ว่าเราจะไปแกล้งนะครับใช่ไหมฮะต้องต้องยึดหลักกฎหมายก่อนนะฮะถ้าคุณจะแก้ว่าเออให้ห้าสิบเสียงก็อภิปรายได้ก็เชิญฮะก็ก็แก้กฎหมายกันถูกไหมฮะเราต้องมีกฎมีเกณฑ์นะฮะผมในในความคิดของผมนะฮะผมว่า
ครับ อืม ครับ อืม ฮะอาจารย์ครับ
แล้วนิดเดียวครับเรื่องนี้ฮะคือท่านสุเทพเนี่ยพูดเองกับปากว่า
อืม
ท่านพูดในแง่ของเรื่องว่าเนี่ยต่อไปพันธมิตรเหลือน้อยแล้วสมัยก่อนถ้าเราไม่ส่งถ้าไม่ส่งคนให้คนก็ไม่เยอะหรอก
อืม ฮะ
แกพูดเองนะแก
ไม่ได้จับมือนะคะ
อ่าฮะ
พูดอย่างนี้นะฮะอ้าวแกแกเป็นคนส่งคนให้ฮะ
ถูกแต่ว่าไม่ได้จับมือนะคะ
อ่าแล้วหมายความว่าอาจารย์เชิญอ่ะคุณประภัสรอสักครู่ฮะเดี๋ยวจะไปอาจารย์เชิญนะ
ส่งคนให้ไม่จับมือเลย
ส่งคนให้เนี่ยคุณหมายความว่าไม่ใช่คือไม่ใช่จับมือท่านอย่าไปแปลความผิดอย่างนั้นไม่
ส่งคนให้นี่ไม่จับมือโอ้โห
อืม
ดิฉันคิดว่าท่านบิดเบือนข้อเท็จจริง
เอา
อาจารย์อาจารย์
ให้ให้
เพราะ
แก้
ประชาชนตัดสินใจฮะ
เพราะว่า
เอาคุณพิชัยกล่าวหาอาจารย์เชิญแก้ข้อกล่าวหา
อ่าครับผม
เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่ดิฉันบอกว่าถ้าคนเนี่ยนะคะประชาชนที่ในเขตเลือกตั้งเขาตั้งใจอยากที่จะไปร่วม
ครับ อืม
ชุมนุมกับใครตรงไหนเขาไม่มีค่ารถคุณพิญโยคะถ้าคุณพิญโยเป็นนักการเมืองเป็นผู้แทนเขาเนี่ยไม่ช่วยเขาเหรอคะ
ครับ
เขาช่วยกันทุกเรื่องอะค่ะอันนี้ก็คือเรื่องความเป็นจริงนะคะเพราะฉะนั้นฉันคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องการจับมือแต่ว่าเขา
อืม ครับ
ให้เงินนะคะในแง่ของการที่ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายเอางี้ดีกว่าพูดง่ายๆนะคะเอากลับมาเรื่องของการการใช่ไหม คุณทักษิณมีโอกาสแล้ว
อืม
ในตอนช่วงที่ยินดีเต็มใจอยากจะให้ทั้งวุฒิสภา
ครับ
และก็สภาผู้แทนราษฎรมาเปิดอภิปรายโดยไม่ได้มีการลงมติ
อืม
แต่ทำไมคุณทักษิณไม่ทำ
อ่าทำไมตอนนั้นทิ้งโอกาสครับ
อันอันนี้อ่าอันนี้ก็เป็นกลไกอีกอันหนึ่งนะคะที่อยู่ในสภา
ครับ